ผมว่าหลายคนที่กำลังเล่นเกม Genshin ก็กำลังเพลิดเพลินกับกิจกรรมในณปัจจุบันนี้ ที่แจกของรางวัลเยอะมากใน patch หนึ่งจุดหก แต่เคยคิดกันไหมครับว่าที่ผ่านมาเราเจออะไรกันบ้างกับเกมนี้ ผ่านอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ณปัจจุบันที่ผม เชื่อว่าหลายคนแม้แต่ผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ต้องเจอ ก็คือเรื่องการหา Primogem มาเปิดตู้กาชา คุณเคยคิดเล่นๆกันไหมครับว่าในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราสามารถสะสมได้ Primogem ต่อเดือนได้เท่าไหร่ หรือเราต้องเติมเกมนี้ต่อเดือนเท่าไหร่ เพื่อเอาเงินที่เราเหนื่อยจากการทำงานต่อเดือนมาไปเกมนี้สูญเสียไปแค่ไหนและพอใจกับผลลัพธ์หรือเปล่า มาฟังในคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยครับ ถ้าใครสนใจอยู่ฟังต่อกันได้เลยครับ โอเค ก่อนจะสนทนาเรื่องอะไรกันนะผมผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเป็นการพิจารณาไตร่ตรอง และผ่านกระบวนการคิดของตัวผมเองล้วนๆ ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเค มาเริ่มกัน ผมขอแบ่งกลุ่มคนประเภทในการหา Primogem มาเปิดกาชาในเกมนี้แล้วกัน ประเภทกลุ่มแรกนะครับผมสายฟรี ประเภทนี้จะเป็นสายจำพวกไม่ยอมเสียเงินเด็ดขาด อยู่ด้วยการเล่น quest หรือกิจกรรมในเกมเพียงแค่นั้น จะไม่ยอมเสียเงินสักแดงเดียว ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเท่านั้น ไม่ต้องเดือดร้อนบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่ากระเป๋าตังค์ของตัวเอง ประเภทที่สอง สายงบน้อย สายนี้จะเติมแค่ตัวเองพอไหวเท่านั้น เติมแค่พรแห่งแสงก็คือ login รายวันนั่นแหละครับ หรือเติม Battle Pass แบบสองร้อยเก้า ไม่ก็ห้าร้อยเก้า แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคน ประเภทที่สาม สายเติมพอประมาณ สายนี้จะเติมก็ต่อเมื่อเปิดกาชาตัวละครห้าดาวที่อยากได้แต่ดันหลุด rate ไม่ได้ตัวละครที่ต้องการจำเป็นต้องเติมเงินเพื่อให้ได้ตัวละครที่ต้องการมาครอบครอง แต่สายนี้จะเปิดหาแค่ตัวละครให้ได้แค่สีศูนย์เท่านั้นขอแค่ให้มีใช้ก็พอ ถ้าเป็นตู้อาวุธเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ประเภทที่สี่สายเติม เพราะของมันต้องมี สายนี้จะเติมหนักหน่อย จะเปิดทั้งตู้กาชาตัวละครและตู้อาวุธ อาจจะเติมแค่ให้ได้ตัวละครห้าดาวที่อยากได้ขึ้น ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ประมาณนั้น หรือถ้าเปิดตู้อาวุธก็อาจจะให้ได้อาวุธที่อยากได้ก็พอ ไม่ก็เปิดกาชาอาวุธห้าดาวให้ได้ขัดเกลาอาวุธขึ้นเวลสอง ประมาณนั้น ประเภทสุดท้ายสายพลังซุปเปอร์ฮีโร่ก็คือสายเปย์นั่นแหละครับผม ก็แค่อยากพูดให้มันเท่เท่านั้นน่ะ หรือสมัยนี้ที่เขาเรียกกันว่าวานั่นแหละครับ สายนี้จะเติมทุกอย่างจัดหนักจัดเต็มตัวละครขึ้น ซี หก ตัว อาวุธขัดขึ้นเวลห้า มีตัวละครมีตัวอาวุธ ห้าดาวครบทุกอัน เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะเป็นสายนี้ รวมทั้งตัวผมด้วย แต่โดยส่วนตัวผมจะเรียกคนสายนี้ว่าทายาทบรูซเวน ผู้มีพลังพิเศษที่หลายคนอยากจะเป็น
คุณว่าคุณมีพลังพิเศษอะไรนะ
ฉันรวยอะ
ส่วนตัวผมจะอยู่ในกลุ่มประเภทที่สาม ขอแค่ให้มีตัวละครห้าดาวมาใช้ก็พอ เปล่าหรอกครับ ไม่มีเงิน มีปัญญาทำได้แค่นี้จริงๆ ใครอยู่สายไหนก็พูดคุยกันได้ในใต้คลิปเลยครับ
あう、ごめんなさい。
แต่ประเด็นที่ผมจะคุยจริงๆเนี่ย จะอยู่แค่กลุ่มคนประเภท หนึ่งถึงสาม เท่านั้นนะครับผม ประเภท สี่ถึงห้า ผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะผมไม่เคยถึงจุดณตรงนั้น ไม่มีประสบการณ์พอที่จะพูดถึงหรืออ้างอิงได้ เอาแค่ตัวเองที่ได้สัมผัสมาก็พอเท่านั้นนะครับผม ที่จริงผมเอาช่องอื่นที่เขาเป็นสายเปิดกาชามาพูดมาพูดก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่เอาดีกว่า เพราะนั่นมันไม่ใช่ประสบการณ์ของผมเอง มันเป็นประสบการณ์ของคนอื่น ผมจึงไม่สามารถเอามาพูดได้จริงๆ
เฮ้ยมาว่ะยี่สิบโลโอ้ยตกใจหมด อาซฮะ please แม่งเอ้ย
ก่อนจะเข้าเรื่องจริง ผมขอพูดถึงกาชาในเกมนี้ก่อนละกัน ตู้กาชาในเกมนี้โดยเฉพาะตัวละครบางคนอาจจะบอกว่าเกมนี้แม่งเกลือชิบหาย จะเติมทีแม่งก็แพง เพื่อมาเปิดตู้ตัวละครให้ได้ถึง เก้าสิบ โลถึงจะการันตีห้าดาว แม่งโคตรยากเลยว่ะ เปิดหลุด rate ขึ้นมาโห ต้องมี Primogem อย่างน้อย หนึ่งหมื่น ถึง หมื่นสี่พัน กว่าๆถึงจะได้ห้าดาวที่ต้องการ แม่งไม่แฟร์เลยว่ะ แต่เชื่อผมอะครับ เกมกาชาเกมนี้มันแฟร์ถึงแม้ว่าจะเปิดหลุด rate แต่ถ้าเปิดรอบสองให้ได้ห้าดาวอีกครั้ง ตัวเกมก็จะการันตีตัวหน้าตู้มาทันที ถึงจะไม่การันตีตัวหน้าตู้ก็ตาม ก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ตัวหน้าตู้หรือหลุด rate เท่ากัน และไอ้ที่ตัวเกมบอกว่า เก้าสิบ โล ถึงจะการันตีห้าดาวเนี่ย ที่จริงเปิดแค่ให้ได้ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ โล ก็มีโอกาสได้ห้าดาวแบบแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าคุณไม่ดวงซวยจริงๆนะ อ่ะ อันนั้นน่ะอีกเรื่องหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่คนที่เขาเปิดได้ เจ็ดสิบ โลเนี่ย เขาจะเปลี่ยนนะผม ก็คือเปิดทีละครั้งเพื่อประหยัด Primogem เอาไว้เป็นทุนไปเปิดตู้กาชางวดหน้า หรือถ้าเราเปิดหลุด rate ตู้ณปัจจุบัน แต่ถ้าตู้กาชาตัวละครใหม่เข้ามา แล้วเราเปิดจนได้ห้าดาวเนี่ย มันจะเป็นโควต้าการันตีตัวหน้าตู้ทันที เห็นไหมครับว่ามันแฟร์กับผู้เล่น ถ้าใครยังบ่นว่าเกมนี้แม่งโหดจังวะ คุณลองไปเล่นเกม Summoner War Sky Arena ดูก็ได้ คุณอาจจะเปลี่ยนความคิดเลยก็ได้ ถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ย ผมเคยดองเพชรเกมนั้นเอาไว้เป็นหมื่นเพชร คัมภีร์กาชาอีกเป็นร้อย เปิดได้แค่ห้าดาวแค่ตัวเดียว โอ้โห อันนั้นน่าบ่นกว่า จะเป็นอย่างผม โอ้โห เจ๊เข้ และถ้าใครยังบ่นเรื่องเกมนี้แจกของรางวัลน้อย แจก Primogem ไม่เยอะ คุณลองไปเล่น Another Eden ดู บอกเลยว่าเกมนี้เข็มเรียกพี่ รางวัล login แค่ ยี่สิบ Chrono Stone และรับได้ในตัวเกมอีก สิบ Chrono Stone ต่อวัน ซึ่งถ้าเราอยากเปิดกาชาเกมนี้อย่างน้อยต้องมี ร้อย Chrono Stone ถ้าอยากเปิดแบบ multi ต้องมี หนึ่งพัน Chrono Stone ถึงสามารถทำได้ บอกเลยว่าเปิดแบบธรรมดาไม่มีการันตี ห้า ดาวนะครับ เปอร์เซ็นต์การได้ ห้า ดาวก็น้อยมาก ถ้าอยากเปิดแบบการันตี ห้า ดาวชัวร์ๆต้องเติมเงินเท่านั้นนะครับผม จะมีตู้แบบเสียเงินโดยเฉพาะ นั่นแหละถึงได้การันตี ห้า ดาว และไม่การันตีตัวหน้าตู้นะครับ ขึ้นอยู่กับดวงของคุณล้วนๆ ถ้าใครยังบ่นเรื่องตู้ตัวละครหรืออาวุธใหม่มาช้าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีคนบ่นหรือเปล่านะ มีแค่ตู้ใหม่สองตู้เอง ปรับอัปเดตช้ามาก ต้องรอ สิบสี่ถึงสิบ วันถึงมีตู้ใหม่ อยากให้มีหลายๆตู้ เป็นสายเปย์โดยเฉพาะอยากเปิดเว้ย อ่ะ ถ้าคุณอยากได้อย่างนั้น ลองไปเล่นกับตันซื้อภาษาทีมจีนดู คุณอาจจะเปลี่ยนความคิดได้เลยนะครับผม ภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ออกที สามสี่ ตู้ โอ้โห สุดตีน ถ้าไม่เปิดก็สู้กับคนอื่นไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นเกม Pay to Win อย่างแท้จริง หรือไม่งั้นถ้าคุณไม่อยากเล่นเอง ก็ลองไปดูช่องของพี่ปุ้ยฟีฟ่าท่าเกียนดู เรียกได้ว่าเกมกาชาเกมนี้เกลือจริงๆ ที่จริงผมเคยเล่นเกมนี้นะ เคยทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ด้วย ที่เลือกเล่นไปก็เพราะตู้แม่งมาถี่จนไม่มีดีมบอลไปเปิดนี่แหละ ที่จริงมันก็ยังมีเกมอื่นๆอีกที่อาจจะโหดกว่า สาม เกมนี้ที่ผมกล่าวมาทั้งหมด แต่ที่ผมเลือก สาม เกมนี้มาเพราะว่าผมเคยเล่นมันกับมือมาแล้ว ก็เลยมีประสบการณ์ที่จะพอเล่าได้ แต่ว่า สาม เกมที่ผมพูดมาไม่ใช่เกมแย่นะครับ มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะ
こうして出会えて、
สุดยอด
これもきっと。
อย่างเกม Summoner War เนี่ย ถึงตัวเกมจะเกลือนะผม แต่ทางผู้พัฒนาก็แจกของรางวัลเกมนี้เยอะมากๆ เรียกได้ว่าสายฟรีสามารถอยู่ได้สบายๆ และตัวละครในเกมนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ตัวละคร สามสี่ ดาว ก็สามารถกระทืบ ห้า ดาวบางตัวได้สบายๆนะครับผม และทุกตัวละครไม่มีตัว limited นะครับผมยกเว้นจะเป็นตัว collabo เกมอื่นเท่านั้น ถึงจะเป็น limited นะครับผม หรือจะเป็นเกมอย่าง Another Eden ถึงแม้ว่าตัวเกมจะแจกน้อย แต่ตู้กาชา ตัวตู้กาชาที่เป็นตัวละครใหม่ จัด rerun ในตู้ถัดไปทันทีในกรณีตู้มันหมดเวลานะครับผม และกิจกรรมในเกมนี้ค่อนข้างเยอะ แถมอยู่ถาวรอีกต่างหาก และบทเนื้อเรื่องณปัจจุบันเนี่ยก็ไปไกลมากๆแล้วนะครับผม สามารถสะสม Chrono Stone จากการเล่นเนื้อเรื่องและกิจกรรมมาเปิดกาชาได้อย่างสบายๆ บางอีเวนต์เนี่ยเล่นเป็นเดือนเผลอๆยังไม่ยังเก็บไม่ครบด้วยซ้ำ อันนี้ผมพูดจริงๆนะผมเล่นเป็นเดือนจริง ลองมาสัมผัสกันได้ เกมนี้เป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับ ไม่ต้องแข่งกับใคร เล่นเป็นเหมือนเกม เจ อาร์ พี จี ยุค เก้าสิบ เลย ถึงแม้ว่าตัวเกมจะเป็นทีมกาชาสร้างทีมก็เถอะ แต่มันก็จะมีตัวละครแจกฟรีนะผมเป็นตัวละคร ห้า ดาว มาใช้แบบฟรีๆเลย บางตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเทพเลยล่ะอ้อแล้วอีกเรื่องหนึ่ง Another Eden ณ ปัจจุบันก็แจก Chrono Stone ต่อวันค่อนข้างเยอะขึ้น ค่อนข้างเยอะนะครับผม โดยการดู ad หรือว่าดูโฆษณานั่นแหละครับ และเกมสุดท้ายผมยกตัวอย่างมากัปตันซึบาสะ Dream Team ถึงตู้กาชาเกมนี้จะออกมาเป็นดอกเห็ดก็เถอะ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็แจกของรางวัลให้เยอะมากนะผม ที่จริงสายฟรีเกมนี้มันก็อยู่ได้แหละ แต่อาจจะต้องเลือกเปิดตู้กาชาหน่อย ว่าตู้ไหนตัวละครโหด ตัวไหนเก่ง ก็ต้องศึกษาดูดีๆ คุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้สบายๆเลย แต่เกมนี้ขึ้นชื่อว่าเกม Pay to Win อาจทำให้ผู้เล่นสายฟรีหมดกำลังใจเล่นต่อได้ง่ายเลยนะครับผม อย่าว่าแต่สายฟรีเลย สายเปย์เกมนี้ก็แทบอยู่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผม ยิ่งเป็นตู้ Dream Collection หรือว่าตู้ Dream Fest เนี่ยทำให้คนเลิกเล่นมานักต่อนักแล้วนะผม เกลือจนตายแดกตายหาหมดครับผม โอ้โห ราฟาเอลสองตัว ไม่ใช่ราฟาเอลมิคาเอลสองตัว บ้าปะเนี่ย โอ้ นี่นิตะก็ไม่ได้นะผมตัวผมก็มีเยอะแยะ ออกมาหาพ่อมึงเลยไอ้เหี้ยดูจากคะแนนรีวิวหน้าแอปดาวน์โหลดก็ได้ครับ ว่าเกมกาชาเกมนี้มันโหดแค่ไหน เป็นไงกันบ้างครับ สาม เกมที่ผมพูดมา คุณอาจจะมองเกม Genshin Impact เนี่ย เป็นเกมกาชาที่ดีไปเลยก็ได้ แต่ขอละเว้นตู้อาวุธละกัน ละไว้ฐานที่เข้าใจละกันนะผม ตู้อาวุธในเกม Genshin Impact เนี่ย บอกเลยว่านรกแตก ผมเคยเปิดครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผมได้ทดลองเปิดไป ผมพูดกับตัวเองเลยว่า กูจะไม่กลับมาเปิดไอ้ตู้เวรนี้อีกแล้ว โอ้โห แค่จะเปิดหาอาวุธสี่ดาว อย่างมิเทอร์นาร์วอลเนี่ย หรือก็คืออาวุธธนูของฟิตนั่นแหละครับผม แค่จะเปิดหาให้ได้สักคันหนึ่งเนี่ย ยังหาไม่ได้เลย เปิดไปประมาณ หกสิบหก roll เนี่ย จนมันการันตี ห้า ดาวได้แค่ Skyward Pride มาเล่มหนึ่งเฮ้ยผิดหวังสุด แต่ผมก็เข้าใจได้ อาจจะมีหลายคนที่เปิดแล้วเป็นเหมือนผมก็ได้ หรืออาจจะเปิดแล้วแย่กว่าผมก็มี เข้าประเด็นหลักกันดีกว่านะผม ผมขอพูดในเรื่องของคนประเภทสายฟรีก่อนละกัน ถ้าคุณเล่นเกมนี้โดยไม่เติมเลยถามว่าอยู่ได้ไหมสำหรับผมอยู่ได้ครับ แต่คุณต้องทำใจเลยว่า คุณอาจจะไม่ได้ตัวละครทุกตัวในเกมนี้ อาจจะต้องเลือกเปิดตัวละครที่คุณอวยหรืออยากได้เท่านั้น แต่ถ้าตัวละครตัวไหนจำเป็นต่อการเล่นของคุณล่ะ ผมขอยกตัวอย่างอย่างนี้กัน สมมุติคุณอวยน้องอายากะมากๆ จะรอเปิดน้องอย่างเดียว ใจจดใจจ่อเพื่อน้องคนเดียว แต่ปลายท้ายคุณรอ อาจมีตัวละครที่จำเป็นต่อไอดีของคุณทำให้ตัวเกมได้ง่ายขึ้น เช่น บูจงลี่ที่เป็นตัวละครที่สามารถเปิดโล่ได้หนามากๆ แถม ulti แรงอีกต่างหาก สามารถช่วยทีมของคุณเล่นง่ายขึ้น หรือจะเป็นตัวเวนติที่เป็นตัวรวบมอนที่ดีที่สุดของเกม หรือถ้าคุณไม่สนใจสองตัวละครนี้เลย ไม่สนไม่สนความเก่ง สนแค่รูปลักษณ์ตัวละคร ตัวไหนสวย ตัวไหนหล่อ อย่างเช่น คุณเป็นสายเก็บตัวละคร waifu ถ้าคุณรออายากะอย่างเดียวมุ่งมั่นแน่วแน่แล้ว แต่ถ้าคุณเจอตัวละคร waifu ที่มันสง่างามกว่าละ อย่างเช่นกันยู คุณอาจจะตะบะแตกก่อนก็ได้ หรือไม่คุณอาจจะไม่รอห้าดาวตัวไหนเลย ตัวไหนมาเปิดหมด ขอแค่ไม่หลุดเลยก็พอ ผมบอกเลยครับว่ายาก ภายในหนึ่งเดือนอย่างน้อยต้องมีตู้กาชามาสองตู้ และมีระยะเวลา ยี่สิบ วัน แต่บางตู้ก็มีแค่ และเวลา สิบสี่ วันเท่านั้นนะครับผมแล้วแต่แล้วแต่บางช่วง สมมุติว่าคุณไม่อยากได้ตัวนี้ แต่คุณอยากได้อีกตัวหลังจากตู้นี้ไป คุณอาจจะต้องข้ามตู้นี้เพื่อไปเปิดตู้หน้า มันก็ทำพอทำได้ แต่พอคุณเปิดตัวละครที่คุณอยากได้ แต่ดันหลุด rate นั่นแหละงานเข้าทันที มันอาจจะทำให้คุณหมดกำลังใจเล่นเกมนี้ได้ง่ายเลย แต่ถ้าคุณเป็นสายฟรีจริงๆจะก็ต้องวางแผนในการเปิดกาชาเกมนี้มากๆเลยนะ ผมอาจจะต้องยอมเปิดตู้ณปัจจุบันให้หลุด rate เพื่อการันตีตัวหน้าตู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าไม่อยากทำอย่างนั้น คุณอาจจะต้องดองเพชรไว้เยอะมาก เพื่อที่จะเปิดตัวละครที่คุณอยากได้จริงๆ แต่ถ้าทำวิธีนี้คุณอาจจะพลาดตัวละครเก่งๆไปเยอะมาก ซึ่งอาจจะทำให้บางคนเนี่ยเสียดายตัวละครภายหลังได้นะผม แบบว่าทำไมกูไม่เปิดวะ แต่ก็อย่างว่าแหละ บางคนอาจจะมีตังเติมเกมจริงๆ ยังไม่ได้ทำงาน หรือบางคนยังเรียนอยู่ บางคนยังไม่มีงานทำ บางคนไม่อยากเสียเงินกับตัวเกมมาก เพราะในชีวิตจริงเขาก็มีภาระที่ต้องดูแลอยู่แล้ว บางคนอาจจะมีหนี้เยอะ เช่นหนี้บ้านหนี้รถ บางคนอาจจะต้องเลี้ยงดูลูก เลี้ยงดูครอบครัว ไหนจะค่าเทอมลูกอีก ไหนจะค่าข้าวอีก โอ้โห เยอะแยะไปหมด หรือไม่ก็บางครอบครัว เมียที่บ้านเป็นใหญ่ ได้เงินเดือนมาจะเปย์เกมซะหน่อย โดนเมียยึดเงินหมด จบเลย สู้ๆนะครับ คุณผู้ชายทุกคน ผมเข้าใจผู้ท่านดี แต่บางคนอาจจะแค่อยากเล่นเกมเฉยๆอะแต่ไม่อยากเสียตังค์กับเกมเนี้ย มันก็มี แต่สำหรับสายฟรีเป็นสายที่ค่อนข้างลำบากที่สุดแล้ว ซึ่งถ้าใครเป็นสายนี้อยู่ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ คุณสุดยอดมาก โอเค แล้วสายฟรีสามารถหา Primogem จากอะไรได้บ้างนะ ที่จะมีเหมือนกับทุกเกมเลยก็คือ quest รายวัน quest รายวันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำในเกมนี้นะผม และต้องทำเป็นประจำด้วย ซึ่ง quest รายวันเนี่ยจะหา Primogem ได้ หกสิบ gem ต่อวัน ในเดือนเดือนนึงเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้เล่นสายฟรีอย่างแท้จริง คุณจะได้ Primogem อย่างน้อย หนึ่งพันแปดร้อย gem ต่อเดือน ซึ่งสามารถเปิดตู้กาชาได้มันติกเดียว โอ้โหโคตรน้อย แต่ส่วนใหญ่ตัวเกม Genshin เนี่ย ณ ปัจจุบันอีเวนต์ช่วงนี้มันข้างค่อนข้างมาถี่นะผม แต่ละอีเวนต์ผมที่ผมสังเกตมาเนี่ย จะได้ Primogem จากการเล่นกิจกรรมอย่างน้อย สี่ร้อยยี่สิบ gem ต่อกิจกรรมหนึ่ง ซึ่งช่วงนี้มันจะมีทุกๆอาทิตย์นะผมยกเว้นกิจกรรมของน้องเคลเนี่ย มันค่อนข้างแจกเยอะนะผม มันน่าเป็นอัปเดตใหญ่แล้วแหละ อืม ถ้าคุณเล่นกิจกรรมนี้จนครบเนี่ย บอกเลยว่า หนึ่งพัน กว่า gem แน่นอนนะผม เผลอๆเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเป็นอย่างที่ผมกล่าวมา คุณจะหา Primogem ได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ gem ต่อเดือน บวกกับกิจกรรมรายวันอีก หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะเป็นก็จะได้เป็น สามร้อยสี่สิบ gem แถมถ้าช่วงไหน มีการอัปเดตไลฟ์สดจาก Official เนี่ย อย่างน้อยเนี่ย สามร้อย gem ต่อการไลฟ์สดในเดือนเดือนนั้นนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่ามีอัปเดตทุกเดือนนะครับผม หรือไม่ก็ช่วงไหนที่มีตู้กาชาตัวละครมาใหม่เข้ามาใหม่เนี่ย มันก็จะมี quest Legendary ตัวละครมา ซึ่งจะต้องใช้กุญแจจากการทำ quest รายวันมาปลดล็อกอย่างน้อย สาม ดอก ถึงจะสามารถปลด quest Legendary มาเล่นได้ ถ้าเล่นจนจบก็จะได้ หกสิบ Primogem มาฟรีๆส่วนใหญ่ต่อเดือนจะมีตู้มาใหม่ สอง ตู้ จะมี quest อย่างเนี้ยอย่างน้อยมา สอง quest นะครับผม ไม่ก็ตู้ตัวละครกลับมา rerun ก็จะมี quest Legendary มาให้ทำเหมือนกัน แต่ก็ยกเว้นแค่ โอเค ถ้าคุณเล่น quest Legendary เนี่ย อย่างที่ผมกล่าวมา มันมีสอง quest ต่อเดือนเนาะ คุณก็จะได้ Primogem เนี่ย อย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบ gem ต่อเดือน รวมกับโค้ดอีก สามร้อย gem และการเล่นกิจกรรมกับเล่น quest รายวัน คุณก็จะได้ สามพันเก้าร้อย gem แล้ว อ้อลืมอีกอย่าง ถ้ามีตู้ตู้ตัวละครมาใหม่อ่ะ มันจะมีให้ลองใช้นะผม ซึ่งถ้าถ้าเราทดลองเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะได้ Primogem อีกประมาณ ยี่สิบ gem อย่างน้อยต้องมี สอง ตู้ต่อเดือนแน่ๆ ก็คุณก็จะได้ประมาณ สี่สิบ gem ที่จริงยังมี quest หรือเรื่องหลักอีกนะ แต่ว่า quest ในเรื่องหลักเนี่ยมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ตรงส่วนเนี้ยผมผมขอไม่นับละกัน ผมขอนับแค่ที่มันได้ Primogem ต่อเดือนชัวร์ๆเท่านั้นนะผมอ้อเกือบลืมพูดไปเลย บางตัวละครใหม่ในบางครั้งเนี่ย มันก็จะมาในรูปแบบของ quest หลักเหมือนกันนะผม ยกตัวอย่างเร็วนี้เลยคาซึฮะนะครับผม ที่เขาไม่เอาคาซึฮะอยู่ใน quest Legendary เนี่ย ก็น่าจะเป็นเพราะว่าตัวละครมันมีผลต่อในเรื่องหลักโดยตรงนะครับผมก็เลยไม่จำเป็นต้องมี quest Legendary มาในรูปแบบของ quest ในเรื่องหลักแทน
そう決断を早まるんじゃない。
ちょっと待って。
และไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยช่วงปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ จะมีของรางวัลชดเชยเนี่ยสามร้อย gem และของรางวัลชดเชยจากการ bug ของตัวเกมอีกสามร้อย gem รวมกันได้หกร้อย gem บอกเลยว่ามีแทบทุกเดือนนะครับผม รวมกับรางวัลทดลองตัวละครกับของรางวัลชดเชยต่อเดือน คุณก็จะได้ทั้งหมด สี่พันห้าสิบ Primogem แล้วนะครับผม ที่จริงมันก็มีของรางวัลชดเชยเรื่องปัญหาตัวเกมอย่างละ หกสิบ gem แต่มันก็ไม่ค่อยมีแจกบ่อยเท่าไหร่ นานๆทีจะมาที ที่จริงมันก็มีแบบ login รายวันด้วยนะครับผม login บนเว็บนั่นแหละ แต่ผมไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลา login ยี่สิบถึงสามสิบ วันได้แค่ หกสิบ gem เท่านั้นอ่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นสายฟรีจริงๆ คุณอาจจะต้องจำเป็นต้องทำจริงๆนะครับผม แต่ว่ามันก็มีในแอป miHoYo Lab ที่สามารถ login รายวันจากในตัวแอปนี้ได้แล้วนะครับผม ไม่ต้องยุ่งยากนะครับผม ไม่ต้อง login ในเว็บแล้ว ก็มา login ใน HoYoLAB ได้เลยนะครับผม โอเค ถ้าคุณทำอย่างนั้นจริงเนี่ย ก็ได้ สี่พันหกร้อย gem ต่อเดือน ในบางครั้งก็จะมีกิจกรรมบนเว็บไซต์มาด้วยนะครับผม แต่ว่าก็นานๆทีอ่ะถึงจะมา อันนี้ผมผมไม่นับนะครับ เพราะว่ามันไม่ชัวร์เท่าไหร่ มันนับยาก ผมก็กะไม่ได้ด้วยว่ามันจะได้ Primogem เท่าไหร่ เพราะว่าการการที่มีกิจกรรมเอ่อ quest ในเว็บมาเนี่ย มันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับผม ตรงส่วนนี้ผมผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่สามารถนับให้ได้จริงๆ แต่ว่ามันก็มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งมาให้คุณประหยัด Primogem ในการเปิดกาชาได้ถึง แปดร้อย gem เลยนะครับผม ก็คือการแลกของร้านค้าใน Primogem โดยใช้เหรียญ Master Race Stardust สามารถแลกหิน Intertwined Fate ได้กับ Arcade Fate อย่างละ ห้า ก้อน สามารถมาแลกได้ทุกต้นเดือนนะผม สุดท้ายนะผม อันนี้อาจจะยากไปหน่อยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม แต่ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณก็จะได้ Primogem เยอะมากๆ ก็คือ Abyss Corridor ซึ่งถ้าเราเก็บครบ สาม ดาวครบทุกชั้น คุณก็จะได้ หกร้อย gem และ Abyss Corridor เนี่ย จะมีระยะเวลารีใหม่ทุก สิบห้า วัน ซึ่งหมายความว่าต่อเดือนเนี่ย เราสามารถลงได้ สอง รอบต่อเดือน ก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย gem ต่อเดือนนะครับผม ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม แต่ที่จริงผมลงลงแค่ตัวเองพอไหวอะอาจจะไม่ได้ หกร้อย gem ต่อเดือนในการลง Abyss เนี่ย ที่ผ่านมาผมสามารถทำได้แค่รอบเดียวเท่านั้นอะครั้งหลังเนี่ยก็เก็บไม่ครบอีกสองดาวแล้ว ที่จริงผมก็ได้ตรงส่วนเนี้ยต่อครั้งประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ gem เท่านั้นอะแต่ถ้าคุณเก็บได้ สิบสอง ดาวก็จะดีมากๆนะครับผมเท่ากับว่าคุณจะได้ Primogem ห้าพันแปดร้อย บวกกับหิน Intertwined Fate ที่เอาไว้เปิดกาชาตู้ limited อีก ห้า ก้อน เท่ากับว่าคุณเปิดตู้กาชาได้อย่างน้อย สี่ multi นี่แหละครับสายฟรีจะทำได้ประมาณนี้ ประเภทที่สอง สายงบน้อย สายนี้จะเหมือนสายฟรีแทบทุกอย่างเหมือนกันแทบทั้งหมดนะผม แต่จะดีกว่าสายฟรีหน่อย เพราะผู้เล่นสายเนี้ยต้องเติมแพ็ค login รายวัน ซึ่งจะได้วันละ เก้าสิบ gem ระยะเวลาของแพ็คนี้จะอยู่ได้ประมาณ สามสิบ วัน แถม สามร้อย Genesis Crystal ที่สามารถเอาไว้ไปแลกเป็น Primogem ได้ ก็จะได้ สามพัน gem ต่อเดือน บวกกับ quest เนื้อเรื่อง quest รายวัน อีเวนต์ต่างๆ หรือก็คือรวบรวมแบบของผู้เล่นสายฟรีนั่นแหละครับ รวมกันก็จะได้ แปดพันแปดร้อย gem และผู้เล่นสายสายงบน้อยส่วนใหญ่ก็จะเติม Battle Pass ด้วย ถ้าเล่นปลดถึงเวล Battle Pass ถึงเวล ห้าสิบ ตรงช่องล่างจะได้หิน Intertwined มา สี่ ก้อน แถมยังได้ หกร้อยแปดสิบ Primogem คุณก็จะได้ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ Primogem ต่อเดือน กับหิน Intertwined Fate จากการแลกร้านค้ามา ห้า ก้อน และจากการเติม Battle Pass มาอีก สี่ ก้อน เท่ากับว่าคุณจะเปิดตู้กาชาได้ หก multi เกือบเกือบเจ็ด multi ด้วยซ้ำในประเภทสุดท้าย สายนี้วิธีการหา Primogem ก็ไม่ต่างจาก สอง สายที่ผมกล่าวมา ถ้ากรณีที่เปิดหลุด rate อาจจะต้องเติมเงินเข้าไปอย่างน้อย สามหกพัน ต่อเดือน หรือบางคนอาจอาจเติมไม่เยอะเท่านี้ก็ได้ กรณีที่เปิดหลุด rate แต่ถ้าคุณดวงดีหน่อย เปิดไม่หลุด rate เลย คุณอาจจะไม่ต้องเสียเงินเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณดวงซวยจริงๆ ก็จะประมาณนั้นแหละครับผม สามพันถึงหกพัน แต่ว่ามันก็จะมีตัวช่วยอีกทางหนึ่งในการเปิดกาชาแต่ละครั้ง เมื่อคุณเปิดตัวละคร หรืออาวุธสี่ดาวขึ้นไปอ่ะ มันก็จะได้ Master Race Star Glitter อย่างน้อยต้องใช้ ห้า เหรียญในการแลกหิน Intertwined Fate หนึ่งก้อน ซึ่งถ้าคุณเปิดตัวละครสี่ดาวได้ซ้ำคุณก็จะได้ สอง เหรียญ แต่ถ้าเปิดตัวละครที่ครบ ซี หก แล้ว คุณก็จะได้ ห้า เหรียญ ถ้าเปิดได้ตัวละคร ห้า ดาวซ้ำคุณก็จะได้ สิบ เหรียญ ตรงส่วนนี้แหละมันจะช่วยคุณประหยัด Primogem ได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งการได้เหรียญพวกนี้จะเยอะหรือไม่เยอะขึ้นอยู่กับดวงคุณล้วนๆนะครับผม โอเค คลิปตัวนี้ผมทำนานมากๆนะครับผม ต้องหา footage ต้องเขียนสคริปต์แก้ไขสคริปต์ไปหลายรอบมาก ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปอื่นเลยมัวแต่ทำคลิปตัวนี้อยู่หัวปั่นพอสมควรเลยนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะทำสรุปเป็น Excel ให้แล้วกัน เฉพาะสายฟรีกับสายงบน้อยเท่านั้นนะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆ ที่จริงการเปิดกาชาเกมนี้ มันก็ไม่โหดร้ายอะไรมากนะผม ยกตัวอย่างตัวผมเองเลยแล้วกัน ผมเคยเปิดได้ ห้า ดาว เร็วที่สุดประมาณ สิบเจ็ด roll ได้โมนามานะผมในตู้ถาวรบอกเลยว่าดีใจสุดเลยนะผม ถ้าโชคดีหน่อย คุณอาจจะเปิดตู้ตัวละครไม่หลุด rate เลย ก็ได้ ซึ่งผมก็เปิดไม่หลุด rate มาแล้วสี่ตู้ บอกเลยว่าประหยัดตังค์ในกระเป๋าผมไปพอสมควรเลยนะผม แต่ผมก็ยังไม่เคยโชคดี เปิดได้ทีเดียวได้ ห้า ดาวเบิ้ลมา สอง ตัว ยังไม่เคยได้อย่างนั้นนะ ผมก็หวังว่าสักวันเนี่ยจะเปิดได้อย่างนั้นบ้างนะผม ถึงผมจะเป็นผู้เล่นสายเติมเงิน ผมก็ไม่ได้เปิดตู้ทุกตู้อะไม่ได้มีตัวละครครบทุกตัวนะผมบางตู้ผมก็ข้าม เพราะว่าผมไม่ได้อวยตัวละครตัวนั้น และอีกไม่นาน patch สองจุดศูนย์ ก็จะมาแล้วนะครับผม map อินาซึมะมาแน่ๆ พวกเราจะได้สำรวจ map เหมือนตอนที่เราเล่นเกมนี้ช่วงแรกๆ ซึ่งผมก็คิดถึงการสำรวจการหากล่องสมบัติไขปริศนาหรืออื่นๆอีกมากมายกับเกมนี้นะครับผม จะได้กลับมาทำเหมือนช่วงแรกสักที และจะได้ Primogem ตรงส่วนนี้เยอะพอสมควรแน่ๆนะครับผม จะได้เอาไว้เปิดตู้อายากะกันนะครับผม ก็อีกไม่กี่วันแล้วก็จะมาแล้วนะครับผม น่าจะเป็นตัวอวยสำหรับใครหลายๆคนนะครับผม ก็ขอให้คุณโชคดีใน patch สองจุดศูนย์ ละกันนะครับผม ขอให้ได้ตัวละครที่อยากได้นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือใจเราตรงกันนะครับผม ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ ผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ